มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ DBS Explorer นะคะ กับช่วงของ Explore BrainBOX ค่ะ วันนี้เราแนะนำหุ้น คิว ที ซี ให้กับผู้ชมทั้งในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน การดูเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิค ปรากฏว่าพื้นฐานราคายังมีอัพไซด์เทคนิควันนี้วิ่งขึ้น แต่เอ๊ะเอาไงดี เราจะตัดสินใจซื้อนะวินาทีนี้เลยดีหรือไม่นะคะ พูดคุยกันกับคุณเล็กวิชนนท์วงชัยคณากรค่ะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไงดีคะ ตอนนี้นักนักลงทุนบอกว่า คิว ที ซี พื้นฐานฟังจากคุณหนึ่งดีมาก
ครับ
เทคนิคก็บอกให้ follow buy ด้วย
ครับ
พอเปิด BrainBOX ขึ้นมาปุ๊บเอ้ยเราเราเริ่มลังเลใจ
ครับก็ถ้าเปิดโปรแกรม BrainBOX นะครับแล้วก็ใส่หุ้น คิว ที ซี เข้าไปตอนนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมนะครับจะบอกออกมาว่ามีสัญญาณที่เป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ
แปด สัญญาณนะครับส่วนสัญญาณที่เป็นขาลงเนี่ยมีอยู่
ค่ะ
สิบสอง สัญญาณ
สัญญาณลบมีมากกว่าสัญญาณบวกณ
ตอนนี้
ตอนนี้
ต้องบอกว่าด้วยด้วยข้อมูลที่นำเสนอให้ตอนนี้เนี่ยจะยังไม่รวมของที่ราคากระชากขึ้นมาตอนนี้อยู่นะครับครับผม
ค่ะ ไม่รวมณราคาปัจจุบันตั้งแต่เทรด สิบโมงมาถึงปัจจุบันนี้ยังไม่รวม
อ่าใช่ใช่ครับยังไม่รวมครับ
พอเราเห็นสัญญาณบวกมีแค่แปดสัญญาณลบมีสิบสองสิ่งที่นักลงทุนต้องทำคืออะไรคะ
เหมือนเดิมครับเราเจาะไปดูในแต่ละ time frame ก่อนนะครับว่าลองเข้าไปดูก่อนว่าในภาพของระยะสั้นเป็นยังไงนะครับถ้าเราลองดูเนี่ยแบบที่ทุกๆท่านเห็นอยู่แล้วกราฟราคาเนี่ยออกไซด์เวย์ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็ตรงตามที่โปรแกรมบอกไว้ว่ามีสัญญาณขาขึ้นกับขาลงใกล้เคียงกันอยู่ที่สามเครื่องมือกับสี่เครื่องมือนะครับถ้าเราขยับไปดูระยะกลางเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ายังออกภาพไซด์เวย์อยู่เหมือนเดิมนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือมีสัญญาณขาขึ้นอยู่ห้าสัญญาณนะครับแล้วก็ขาลงอยู่สี่สัญญาณใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับส่วนถ้ามาดูระยะยาวให้ครบก่อนก็คือภาพระยะยาวเนี่ยยังไม่มีสัญญาณที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาอาจจะราคาปรับตัวลงมาแล้วก็ยังออกไซด์เวย์อยู่นะครับครับผม
ค่ะ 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 ถ้าดูแค่สัญญาณแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ความลังเลใจเกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่าสัญญาณบวกกับสัญญาณลบค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ครับ
ทำไงต่อดีคะ ต้องไปดูไหนต่อดี
อ่าเนี่ยครับอีกจุดหนึ่งที่ที่ตัวโปรแกรมได้บอกไว้เหมือนกันก็คือตรงแนวรับแนวต้านตรงนี้เป็นอีกเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่น่าจะมาให้ให้ให้ข้อมูลประกอบที่สำคัญด้วยในการตัดสินใจว่าจะเข้าลงทุนเลยหรือเปล่าถ้าดูภาพระยะสั้นก่อนเนี่ยจะเห็นว่าแนวต้านก่อนวันนี้เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับตอนนี้ทะลุไปแล้วนะครับทะลุไปแล้วนะครับก็อาจจะมาตรงกับที่ทางคุณหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
follow buy ได้เลยนะครับพอมาดูภาพระยะกลางนะครับดูตรงแนวรับแนวต้านของระยะกลางจะเห็นว่าตรงแนวต้านจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเราเข้าซื้อไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นเป้าแรกนะครับที่ที่อาจจะขายทำกำไรหรือว่ารอดูนะครับว่าถ้าทะลุเป้านี้ตรง
ค่ะ
ห้าจุดหนึ่งห้า ไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้สัญญาณของภาพระยะยาวเนี่ยกลับมาเป็นบวกได้ครับผม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์
ครับ
ส่วนหนึ่งที่เราจะได้จากเครื่องไม้เครื่องมือจากโปรแกรมช่วยเทรดอย่าง BrainBOX ช่วยคุณผู้ชมตัดสินใจลงทุนสำหรับหุ้นของ คิว ที ซี ถามอีกนิดนึงว่าเนื่องจากวันนี้ไม่รวม
ครับ ครับ
ราคาที่กระชากขึ้นมา
ครับ ครับผม
ภาพของ คิว ที ซี พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปไหมจากโปรแกรม BrainBOX
เดี๋ยวพอเราเข้ามาดูในตัวโปรแกรมพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าตัวโปรแกรมก็จะคิดคำนวณให้ใหม่ว่าวันนี้เนี่ย ตามราคาที่กระชากขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เกิดสัญญาณอะไรเกิดขึ้นมาบ้างครับผม
ค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณผู้ชมจะเสียโอกาสในเรื่องของการลงทุน เพราะคุณผู้ชมสามารถขยับเอาตัวสัญญาณที่บอกจากระยะสั้นไประยะกลางและระยะยาวเพื่อหาเป้าหมายในการ
ครับ ครับ ครับ
รับหรือว่าขายได้
อ่าใช่ครับ ครับผม
ค่ะงั้นให้คุณเล็กสรุปให้กับคุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปรแกรม BrainBOX กับตัวหุ้นของ
ครับ
คิว ที ซี ค่ะ
ครับ หุ้น คิว ที ซี นะครับ ก็มีแนวรับอยู่ที่อย่าขอให้หลุด สี่จุดสี่ บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านอันแรกเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า ครับผม
Approve ไหมคะ
Approve ครับ
และทิ้งท้ายเช่นเคยสำหรับผู้ชมที่ติดตามชมรายการ DBS Explorer แล้วอยากได้ข้อมูลอยากได้ความรู้แบบนี้
ครับ
เมื่อไหร่ดีคะ
ได้เลยครับ ก็ในเดือนหน้านะครับ ที่บริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส นะครับ ก็มีจัดอบรมตัวโปรแกรม BrainBOX นะครับ ถ้า นักลงทุนท่านใดนะครับสนใจไม่ต้องเป็นลูกค้า ดี บี เอส ก่อนก็ได้นะครับก็ถ้าสนใจโทรมาได้ที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์สอง นะครับ หกห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า นะครับ ก็มาอบรมกันก่อนได้ครับผม
ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากใช้โปรแกรม BrainBOX นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของรายการ DBS Explorer ในวันนี้กับการเลือกหุ้นลงทุนตามสไตล์ที่คุณผู้ชมต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานเทคนิคหรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเทรดอย่าง BrainBOX เพราะเราย้ำนะคะ ถ้าเราทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันโสภาจันทารุมัยลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ